เอาละค่ะ ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะนักกีฬาได้นะคะ คนแรกเลยสำหรับทีม Mahanakhon Angels Stars by number ten สร้อยฟ้าเพชรเนน
โอ้โห ต้องขอมอบสนามให้กับนักกีฬานะครับ
ต่อเลยนะคะ หมายเลข ยี่สิบห้า number twenty-five สสิพร วงตาผา
นี่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้แอบเห็นเต้นตามนะฮะ อยากพยายามเต้นตามนะครับ
ค่ะ ต่อเลยนะคะ หมายเลข หกสิบสาม ค่ะ number sixty-three มัทุรสแดงดี และคนสุดท้ายค่ะ player number ninety-one ธิดาพรไม้หอม
และนี่คือ
และนี่ค่ะ คู่ชิงนะคะเราก็จะถ่ายภาพภาพหมู่ก่อนนะคะสำหรับนักกีฬาที่จะทำการชิงในราวสามนั่นเองนะคะโอ้โห
ครับผม ครับ Mahanakhon Angels ของเรานะฮะแองเจิลสมชื่อทีมไหมครับผู้ชม
และแน่นอนค่ะ มาพบกับคู่แข่งขันกันได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ นักกีฬาจากทีมเชียงใหม่ Roses Star number six พิมพิสาสุริยชน Number seven พิชยาภาเผือกรักษา Number eleven อภิญญาวงศกุลสุขดี And number twenty-two Yuko Masaki.
ขวัญใจนะครับขวัญใจมีกองเชียร์นะครับสำหรับมาซากินะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็เป็นผู้เล่นนะคะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาร่วมลุ้นเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากประเทศไทยนะคะหรือว่าจากญี่ปุ่นวันนี้ค่ะ ใครจะเป็นแชมป์นะคะอดใจรอนะคะสักครู่เดียวนะคะ ขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะ ถ่ายภาพหมู่นะคะ ร่วมกับท่านกรรมการด้วยนะคะ และสำหรับทีมแชมป์ในราวสองนะคะ Mahanakhon Angels ในชุดสีเหลืองดำนั้นนะคะ วันนี้ค่ะพบกับทีมเชียงใหม่โรเซสนะคะ ซึ่งเรามาลุ้นกันนะคะคุณแบงค์ว่าทีมเชียงใหม่นั้นจะพลิกนะคะกลับมาเป็นแชมป์ในเกมสามได้ไหมนะคะ หรือทีม มหานครจะคว้าแชมป์ในราวสามนั่นเอง
ใช่ครับคุณอ้อมจากจากเกมวันนี้นะฮะทางมหานครเองเนี่ยใช้เกมรุกเอาชนะคู่ต่อสู้ส่วนทางเชียงใหม่โรเซสใช้เกมรับเอาชนะคู่ต่อสู้เรียกได้ว่าทีมรุกเจอทีมรับเลยนะครับคู่ชิงในวันนี้นะฮะ
ได้แล้วล่ะค่ะ ท่านผู้ชมคงจะอยากชมเกมการแข่งขันกันแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไป standby รอชมการแข่งขันได้เลยค่ะ
สักครู่เดียวครับ
เอาละครับกลับมาชมเกมการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศนะครับสนามที่สามครับเป็นการพบกันระหว่าง Mahanakhon Angels ครับพบกับทาง Chiangmai Roses ครับ
ดูกันนะครับ
เอาชนะคู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศมาได้ทั้งคู่ครับ
เกมรับพบกันในรอบชิงนะครับ
Chiangmai Roses นี่อยู่ในชุดสี แดงเขียวนะครับ ในขณะที่ Mahanakhon Angels ครับอยู่ในชุดสีส้มนะครับ โชว์ฟอร์มได้ดีกันทั้งคู่ครับโดยเฉพาะทาง Chiangmai Roses นี่เหมือนประสานงานกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในทุกสัปดาห์ครับที่ผ่านมา กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับน้องปาล์มครับมาทุรสแดงดีครับหลังจากได้รับบาดเจ็บในเกมรอบแรกนะครับ
รอบสนามเลยนะทาง
ต้องดูว่าอาการเธอนี่จะสามารถเล่นได้จนจบเกมหรือเปล่านะครับเพราะยังดูกระโผกกระเพกอยู่นะครับ
กีฬาทีมชาติไทยนะครับ
Mahanakhon Angels นี่ก็ นักบาสทีมชาติไทยนะครับอดีตทีมชาติไทยครับ ธิดาพรไม้หอมศศิพรวงตาผาสร้อยฟ้าเพชรนินนี่ทีมชาติแล้วก็เยาวชนทีมชาติทั้งนั้นนะครับมัทุรสแดงดีด้วยครับ รายนามของทาง Mahanakhon Angels นะครับหมายเลขสิบครับสร้อยฟ้าเพชรนินหมายเลขยี่สิบห้าศศิพรวงตาผาครับหมายเลขหกสิบสามมัทุรสแดงดีแล้วก็หมายเลขเก้าสิบเอ็ดครับธิดาพรไม้หอม แล้วก็รายชื่อของทาง Chiangmai Roses ครับหมายเลขหกครับพิมพิสาสุริยโชติหมายเลขเจ็ดพิชยาภาเผือกรักษาครับหมายเลขสิบเอ็ดครับอภิญญาวงศกุลสุขดีแล้วก็หมายเลขยี่สิบสองครับยูโกะมาซากิจากญี่ปุ่นครับ
ไม่เอาไม่เอาขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ เอามานะ
นี่จะเป็นทางพิมพิสาสุริยโชตินะครับ
สุดยอดมากครับบรรยากาศรอบชิงของเรานะ
เอาละครับ Mahanakhon Angels นี่แชมป์เก่าจากสนามที่สองนะครับ ต้องดูว่าในสนามนี้นี่จะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นทาง Chiangmai Roses ที่จะ มาชิงแชมป์คว้าแชมป์ในสนามนี้ไปได้ครับเอาครับเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ยูโกะมาซากิ
เชียงใหม่โรเซสเปิด
ยิงหนึ่งคะแนนลูกนี้ไม่ลง ศศิพรวงตาผาครับเก็บ rebound ได้แล้วข้ามเข้าไปสะบัดออกให้กับธิดาพรไม้หอมยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับแต่ยังเก็บ rebound ได้ซ้ำลงไปไม่ได้ครับ ธิดาพรไม้หอมยังไปเก็บ rebound ออกมา สร้อยฟ้าเพชรนินยิงสองคะแนนเกมที่แล้วนี่ยิงไปสี่ลูกนะครับ
โอ้โหเกมเร็วจริงๆครับ
ยูโกะมาสกิมาที่พิทยาภาแล้วนี่ครับโอ้โหวิ่งสอดสวยครับแต่ขึ้นไม่ได้ครับทางอภิญญาแล้วศศิพรยิงสองคะแนนไม่ลงครับธิดาพรไม้หอมเก็บได้ยิงสองคะแนนเปิดสองคะแนนแรกให้กับเกมนัดชิงชนะเลิศครับ ธิดาพรไม้หอม พี่ใหญ่ที่สุดในสนามนะครับ นี่เราไม่รู้อายุของทางยูโกะมาซากินะครับ <laughs> ก็เป็นทางธิดาพรไม้หอมครับน่าจะเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในสนามนี้ครับ พิชยาภายิงสองคะแนนคืนไหมไม่ได้เก็บ rebound ได้ครับธีดาพร ยังเอาบอลออกมาให้สร้อยฟ้า สศิพร โดนเขี่ยบอลนิดนึงแต่บอลยังเข้ามือสร้อยฟ้าครับแล้วยิงสองคะแนนเลยครับไม่ลงยังตามมาเก็บ rebound ได้จ่ายให้กับศศิพรขึ้น ง่ายๆลงไปครับขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์ครับ Mahanakhon Angels ขึ้นไม่ได้ครับยูโกะ และจ่ายให้กับทางหมอนอิงขึ้นยิงลูกนี้ได้ไปหนึ่งคะแนนตามมาเป็นหนึ่งต่อสามครับ Chiangmai Roses ธิดาพรข้ามเข้าไปหลอกหนึ่งทีขึ้นเช็ดแป้นเรียบร้อยครับลูกเก่งของเธอนะครับธิดาพรไม้หอม ยิงสองคะแนน ไม่ลงครับแล้วแย่งกันอยู่บอลเข้ามือของทาง หมอนอิงครับแล้วออกมายุโกะมาสกิข้ามซ้ายเข้าไปหลอกหนึ่งที เลซ้ายลงไปครับ สองต่อสี่ ศศิพรศศิพรหลอกแล้วขึ้นขวาเช็ดแป้นไม่ลงครับ อภิญญาเก็บ rebound ส่งให้กับทางหมอนอิงครับพิชยาภา พิชยาภาเจอกับทางธิดาพรครับจ่ายเสีย โดนสร้อยฟ้าตัดบอลไปแล้วยิงสองคะแนนเลยครับไม่ลง พิชยาภาเก็บ rebound ได้ส่งให้ยูโกะมาสกิ ยูโกะเรียกสกรีนจากอภิญญาครับ แล้วนั่นแหละครับอภิญญาไหลอีกแล้วครับแต่ยิงไม่ลงสองลูกครับอภิญญาโอ้โหหมูหกตัวเบลเลอร์ครับสองตัวครับแล้วเอาอีกสักทีไหมเอาจนได้ครับอภิญญาวงศกุลสุขดีตามมาเป็นสี่ต่อสามเออสามต่อสี่คะแนนครับ
สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสาม
สร้อยฟ้าข้ามเข้าไป reverse ลูกนี้ นำเป็นห้าต่อสามคะแนนอภิญญายิงหนึ่งคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับเก็บ rebound ได้โดยสร้อยฟ้าเพชรนินจ่ายออกมาศศิพรศศิพรเจอยูโกะมาสกิจ่ายมาให้สร้อยฟ้าโอ้โหประสานงานกันได้ดีครับสร้อยฟ้ายืนค้างอยู่ตรงนั้นนะครับ อภิญญานี่เอ่อทางศศิพรนี่ตาไวจริงๆ คือนำเป็นหกต่อสาม พิชยาภายิงสองคะแนนไกลลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ได้ครับทาง ธิดาพรไม้หอมธิดาพรไม้หอมยังหลอกล่ออยู่ข้ามเข้าไปโดนขโมยไปจากมือเลยครับ พิชยาภามาให้กับยูโกะมาสกิ ข้ามเข้าไปพยายามจะจ่ายให้อภิญญาวิ่งสวยนะครับเอ้าแต่ยังตัดบอลได้ ยูโกะมาสกิมาที่พิชยาภาพิชยาภาข้ามเข้าไปเหลซ้ายลูกนี้ไม่ลงปัดบอลออกมา เป็นทางมหานครนะครับที่ปัดบอลออก
เบรกสักครู่ค่ะ Media Timeout
มีการขอเวลานอกครับออกมาพักหายใจหายคอกันสักครู่ Mahanakhon Angels นะครับยังคงนำ Chiangmai Roses อยู่ที่หกต่อสามคะแนนครับ เหนื่อยนะครับ บาสสามคูณสามนี่ใครไม่ฟิตเล่นไม่ได้นะครับเหนื่อยจริงๆครับ
กีฬาทั้งสองทีมนะคะก็มีไม้ของกีฬาก็
ก็ต้องรอดูว่ามาทุโรแดงดีนี่จะสามารถลงมาช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับจากอาการบาดเจ็บของเธอ
ทุกวินาทีค่ะสามารถทำคะแนนได้นะคะสำหรับนักกีฬาผู้เล่นในระดับนี้นะคะคุณแบงค์
Mahanakhon Angels นี่ระดับทีมชาติเยาวชนทีมชาตินะครับทั้งทีมนะครับ
เอาละมารับชมเกมการแข่งขันกันต่อได้เลยนะคะหนุ่มๆสาวๆขอเสียงให้นักกีฬาหน่อยแล้ว
ในขณะที่เชียงใหม่โรเซสนี่เป็นทางอภิญญานะครับพิชยาภานะครับเยาวชนทีมชาตินะครับแล้วก็พิมพิสาสุริยโชตินะครับ
โรเซสได้เปิดบอลครับ
ทีมชาติทั้งสนามครับ
วางเองเลยไหมครับ
ทั้งชุดใหญ่แล้วก็เยาวชนครับ
ไม่วางครับแล้วก็ยิง
อภิญญาเก็บไปหนึ่งคะแนนตามมาเป็นสี่ต่อหกคะแนนนะครับ
แค่สองคะแนนเท่านั้นนะฮะ
ศศิพรมาที่สร้อยฟ้าสร้อยฟ้าข้ามเข้ามาสะบัดให้ธิดาพรไม้หอมยิงหนึ่งคะแนนง่ายๆลงไปครับแม่นนะครับ ระยะกลางของเธอเนี่ยเชื่อขนมกินได้ครับ พิชยาภา ยูโกะมาซากิข้ามเข้ามาไหลไม่ได้ขอยิงเองหนึ่งคะแนนเรียบร้อยครับ เจ็ดต่อห้าครับไล่มาแล้วครับเชียงใหม่โรเซส ธิดาพรเก้า หนึ่ง สองขึ้นเลลูกนี้ไม่ลงหูน่าเสียดายครับหลุดไปแล้วครับแต่ยิงไม่ลง ยูโกะมาซากิโดนเขี่ยบอลแต่ยังเอาตัวรอดมาได้ให้อภิญญาอภิญญายิงหนึ่งคะแนนไม่ลงครับเก็บ rebound เข้ามือของทาง Mahanakhon Angels สร้อยฟ้าเพชรนินขอบอลอยู่นะครับทางธิดาพรไม้หอมแล้วก็เดินมาสกรีนกลับมาที่ธิดาพรยิงหนึ่งคะแนนอีกแล้วครับโอ้โหระยะนี้นี่แม่นจริงๆครับธิดาพรไม้หอม
มหานครค่ะ
ยูโกะมาซากิ แหมแต่อภิญญายังไม่เข้าจุดนะครับจ่ายกลายเป็น turnover
ผู้เล่นจากมหานคร
ธิดาพรไม้หอมขอยิงสองคะแนนบ้างครับโอ้โหก็ เก็บไปอีกสองคะแนนครับฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับธิดาพรไม้หอมแล้ว พิชยาภาขอยิงบ้างครับไม่ลงนำมาเก็บ rebound ขอยิงอีกทีครับสองคะแนนไม่ลงแล้วก็เป็นทางศศิพรวงตาผาที่เก็บ rebound ได้เอาตัวรอดออกมาจ่ายให้กับธิดาพรไม้หอมครับแล้วสร้อยฟ้าเพชรนินข้ามเข้า floater ลูกนี้ลงไปครับสิบเอ็ดต่อห้าเริ่มห่างครับระยะห่างหกแต้ม ยูโกะมาสกิ คอร์สมาทางซ้ายหาคนจ่ายอยู่ไปที่หมอนอิงครับ พิชยาภาหลอกขึ้น ไม่ได้แล้วแม่บอลมาเข้ามือทางศศิพรไม่มีคนประกบขอยิงสองคะแนนไม่ลงครับสร้อยฟ้าเก็บ rebound ออกมาให้ศศิพรแต่ยิงไม่ได้นะครับ หลุดมือนิดนึงแต่ยังได้อยู่สร้อยฟ้าเพชรนิน สร้อยฟ้าข้ามเข้าโอ้โหรอดักอยู่เลยครับ พิชยาภาเผือกรักษา ยูโกะมาสกิ เพื่อนไม่เคลื่อนที่นะครับยูโกะต้องเล่นเองขึ้นเหลซ้ายเรียบร้อยครับ ฮะตามมาเป็นหกต่อสิบเอ็ด เหลือเวลาอีกสี่นาทีสามสิบวินาทีแล้วโอ้โหธิดาพรไม้หอมครับอาศัยความเก๋านะครับ
สองต่อหก
แล้วยูโกะยิงไม่ลง พิชยาภายูโกะมาสกิ สายสเต็ปยิงสองคะแนนลูกนี้ได้ฟาวครับ เดินมา ดึงเงินขึ้นมาครับธิดาพรไม้หอมได้ยิงลูกโทษสองลูกนะครับจาก
ถึงสองครั้งเลยนะคะสำหรับ
ทางยูโกะมาสกิ
ผู้เล่นจากเชียงใหม่โรเซสนะคะ ยูโกะมาซากิ
ลูกโทษลูกแรกลงไปครับ
มีโอกาสอีกครั้งค่ะ
เพิ่งฟาวครั้งแรกกันเองนะครับทั้งสองทีม ลูกที่สองไม่ลงเก็บ rebound ได้ครับทาง Mahanakhon Angels สร้อยฟ้าเพชรนินข้ามเข้าไป โอ้โหลูกนี้นี่ หลอกกินฟาวจากทางยูโกะมาซากิครับ ถลำไปนิดนึงครับสร้อยฟ้าเพชรนินนี่ก็เลย
ได้ชูโทษเช่นเดียวกันนะคะทีม Mahanakhon แองเจิล
หลอกหนึ่งจังหวะ ยูโกะมาซากิถลำมาก็เสียฟาวไว้ครับ
หมายเลขสิบ
จะได้ยิงลูกโทษครับทางสร้อยฟ้าเพชรนิน ลูกโทษลงไปครับสิบสามต่อเจ็ด
สิบสามต่อเจ็ดแล้วนะคะตอนนี้
ยูโกะ มาซากิยิงสองคะแนนไม่ลงบอลเข้ามือทางสร้อยฟ้าครับ
ได้ฮะ
สร้อยฟ้าเจอพิมพิสาลงมาแล้วนะครับพิมพิสาแล้วก็โอ้โหจ่ายให้กับธิดาพรไม้หอมครับวิ่งมารับบอลลูกนี้สวยงาม
ถอนไม้หอมนะคะ
นำห่างนะครับเจ็ดแต้มอ้าวพิมพิสาขึ้น layup ครับ หลุดไปเฉยเลยครับพิมพิสา แปดต่อสิบสี่แล้วก็เป็นทางพิมพิสาครับเขี่ยบอลออกไป
เบรกเกมกันสักครู่ค่ะกับมีเดีย
มีการขอเวลานอกครับ เพื่อนกันทั้งสนามนะครับทั้งบาสไทยนี่
ต่อแปดนะคะโดย Mahanakhon Angels ชุดสีเหลืองดำนะคะเป็นฝ่ายขึ้นนำ
Mahanakhon Angels ครับยังคงนำเชียงใหม่โรเซสอยู่ที่ สิบสี่ต่อแปด คะแนน
การแข่งขัน
ถ้าชนะในเกมนี้นี่ก็เป็นแชมป์สมัยที่สองของ
ทรี
Mahanakhon Angels นะครับ
Thailand สองพันยี่สิบสอง ในราวทรีนั่นเองค่ะ
มาทุรสแดงดีก็
คล็อกเหลือ
นั่งให้กำลังใจพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
ล็อกเหลือหกวินาทีนะครับ
น่าจะไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเธอครับ มาทุรสแดงดี
ได้นะครับก่อนช็อตคล็อกจะหมดเวลา
อันนี้ครับยูโกะมาซากิครับ ขยันจริงๆครับนัก Basketball จากญี่ปุ่นคนนี้นี่ สร้อยฝายิงลูกนี้ไม่ได้ครับเบาเกินไปโดนประกบติดนะครับยิงยาก
บอลออกนะคะเปลี่ยนการครอบครองค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนการครอบครองบอลครับเป็นบอลของทางเชียงใหม่โรเซส
กรรมการบอกว่าเป็น shot clock violation นะฮะ ไม่มีการตัดบอลนะสำหรับทีมเชียงใหม่โรเซสเมื่อสักครู่
พิชยาภายิงหนึ่งคะแนนเรียบร้อยครับตามมาเป็นเก้าต่อสิบสี่ยังไล่ได้นะครับเวลาเหลืออีกเยอะครับสามนาทียี่สิบห้าวินาที ต้องป้องกันให้ได้นะครับสร้อยฟ้าข้ามเข้าไปยิงลูกนี้ไม่ลงเอาแล้วครับอภิญญาเก็บ rebound ได้ออกมาให้กับทางยูโกะมาสกิ
ซากิบอกว่าฉันเอง
มาซากิเอาหลุดข้ามไปวางลูกนี้แต่แรงเกินไปครับไม่น่าเสียดาย
rebound มา
ศศิพรเก็บ rebound ได้ครับ
ศศิพร
ดึงเกมช้าครับเนื่องจากตัวเองนี่ตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับแล้วยิงสองคะแนนไม่ลงครับ พิชยาภายิงสองคะแนนเอาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับไล่มาแล้วครับเชียงใหม่โรเซส โอ้โห ธิดาพรไม้หอมครับไล่ใช่ไหมไล่ยิงสองคืนเลยครับสิบหกต่อเก้า พิชยาภาขึ้นเลซ้ายลงไปครับแล้วก็เป็นสร้อยฟ้าเพชรนินยิงสองคะแนนไม่ลงครับแย่ง rebound กันต้องดูว่ากรรมการจะให้ใครครับ น่าจะเป็นของทางเชียงใหม่โรเซ่นะครับดูจากหน้าตาของ ธิดาพรไม้หอมแล้วครับ
ได้เห็นโฉมหน้าแชมป์ของรายการ ทรี บี แอล ประเภททีมหญิงในราวสามแล้ว
หลอกซ้ายไปขวาครับพิชยาภาแต่อภิญญาก็ไม่เข้าจุดนะครับโอ้โหแต่ยูโกะ หลอกขาหักไปเลยครับแต่ยิงลูกนี้ไม่ลงบอลมาเข้ามือทางสร้อยฟ้าเพชรนินกลับมาที่ศศิพรยิงสองคะแนนไม่ตรงห่วงครับแต่สร้อยฟ้าเก็บ rebound ซ้ำลงไป สิบเจ็ดต่อสิบสอง ห้าแต้มครับระยะห่างตอนนี้ หมอนอิงยิงสองคะแนนไกลครับโอ้โหพิชยาภาเผือกรักษาครับสิบเจ็ดต่อสิบสี่ไม่ยอมครับทางเชียงใหม่โรเซส
เชียงใหม่โรเซสครับทีมตาม
ศศิพรศศิพรโอ้โหโดนดึงครับลูกนี้
เกิดขึ้นครับ
เสียฟาวไปครับเชียงใหม่โรเซส
ทีมฟาวนะครับเชียงใหม่โรเซสสอง มหานครแองเจิลฟาวหนึ่งนะ
เจ็บนะครับทางศศิพรวงตาผาเจ็บไม่ได้นะครับ เล่นได้นะครับ
ยังไหวนะครับยัง
ยังได้ครับแม่มาทุรสแดงดีนี่ลุกขึ้นเดินแล้วครับ
นี้ไปเต้นเบรกแดนซ์ต่อได้นะฮะ
แม่ใจหายแวบเลยครับเพราะว่าถ้าเจ็บอีกคนนี่ มหานครแองเจิลจะลงเล่นสองคนนะครับเพราะว่ามาทุรสแดงดีก็เจ็บอยู่นะครับ
To see the winner of this round.
ศศิพร ศศิพรหลอกไม่ยิงครับจ่ายให้สร้อยฟ้า shot clock เหลือสี่นะครับสร้อยฟ้าหลอกแล้ว step ขึ้นซ้ายไม่ลงยังกลับไปแย่ง rebound มาได้ครับส่งให้ศศิพรวงตาผายิงสองคะแนนไม่ลง พิชยาภาไปเก็บ rebound มาครับ หลอกเพื่อนสกรีนครับอภิญญาเข้าจุดแล้วจ่ายมาอภิญญาขึ้นได้ไหมโดนเขี่ยบอลโดนตัดบอลมาได้ครับสร้อยฟ้าเพชรนินมือไวจริงๆครับแล้วก็ยิงสองคะแนนแต่ไม่ได้แย่ง rebound กันอภิญญาเก็บ rebound ได้ครับส่งให้กับยูโกะมาสกิ
ขอเซตแผนนี้
พิชยาภาจับบอลไม่อยู่ครับโอ้โห ใจนี่ถึงห่วงแล้วครับทางหมอนอิงครับ กลายเป็น turnover ครับเหลืออีกหนึ่งนาทีสิบแปดวินาทีนะครับระยะห่างสามคะแนนเท่านั้นยังไล่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องป้องกัน play นี้ให้ได้ก่อนครับทางเชียงใหม่โรเซสถ้าโดนสองคะแนนไปนี่เหนื่อยนะครับ ศศิพร ศศิพรข้ามมาทางขวาแล้วเข้าถึงห่วงครับเลขวาเช็ดแป้นไม่ลงครับแต่ปัดบอลออกมาเข้ามือสร้อยฟ้าสร้อยฟ้าโดนลุมแย่งสองคนเอ้าเขี่ยกันไปเขี่ยกันมากรรมการเป่าสามวินาทีครับ เอาละครับเอาบอลมาครองได้ครับทางเชียงใหม่โรเซส
หนึ่งนาทีสามวินะคะ
หนึ่งนาทีหนึ่งวินาที
การแข่งขัน
ศศิพรจ่ายมาโอ้โห พยายามที่จะให้กับทางอภิญญาครับแต่ ธิดาพรไม้หอมนี่รู้ทันตัดบอลมาแล้วสร้อยฟ้าสร้อยฟ้าพลิกขวาขึ้นซ้ายลูกนี้โอ้สวยงามจริงๆครับสิบแปดต่อสิบสี่คะแนน
แปดต่อสิบสี่แล้วนะคะ
ส อภิญญายิงหนึ่งคะแนนลูกนี้แรงเกินไปแย่ง rebound กันเข้ามือทางมหานครแองเจิลครับแล้วจ่ายออกมาธิดาพรไปเก็บบอลมาได้แล้วโอ้โหเกือบออกครับศศิพรศศิพรข้ามมาจ่ายให้สร้อยฟ้ายิงหนึ่งคะแนนสิบเก้าต่อสิบสี่ครับ พิชยาภาพิชยาภายิงสองคะแนนไกลอีกแล้วครับแต่ลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ได้ครับสร้อยฟ้าเพชรนิน มาที่ธิดาพรธิดาพรทำบอลหลุดมือแต่ยังเอาตัวรอดไปได้ข้ามไปถึงโอ้โหโดนวิ่งชนเลยครับ โดยหมอนอิงครับพิชยาภาเผือกรักษา
เหลือเวลาอีก สิบเอ็ดจุดแปด วินาทีเท่านั้นนะครับ
จะได้ยิงลูกโทษหนึ่งลูกนะครับทางมหานครแองเจิลอ้าวกรรมการบอกว่าฟาวล์ก่อนนะครับ
บอลนะคะนอกสนามนะคะมหานครเหลืออีกสิบเอ็ดวิค่ะ
ก็เป็นบอลส่งเข้าเล่นครับ ของทางมหานครแองเจิลสองคะแนนครับเกมดูจากแต้มตอนนี้นี่น่าจะไล่ยากครับ
บอลออกครับ
เวลานี่
ว่าไงฮะ
สองจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ
เวลาเหลืออีก สองจุดหนึ่ง วินาทีนะครับกับการแข่งขัน
ไม่เล่นแล้วครับ
โอเค
เป็นอันว่าทางมหานครแองเจิลครับคว้าแชมป์สมัยที่สองของตัวเองครับ ในสนามที่สามนี่เป็นทางมหานครแองเจิลครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้แล้วก็เชียงใหม่โรเซสครับคว้ารองแชมป์ในสนามนี้ครับ
ที่หนึ่ง
ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมนะครับโดยเฉพาะทีมมหานครแองเจิลนะครับที่คว้าแชมป์สนามสมัยที่สองของตัวเองครับเอาชนะ
เป็น
ไปได้ด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อสิบสี่ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับแล้วในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครับกลับมาชมการแข่งขันในประเภททีมชายครับ
เก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งราวนะคะสาวที่ชอบมาจากสาวต้องโชคตอนนี้นะคะของทีมมหานครแองเจิล
ออกมาเพื่อนให้ยิงครับ ยิงสองมายิงหนึ่งคะแนนก็เอาครับมาสกิ ข้ามบอลครับหนึ่งสองแล้วก็วางบอลลูกนี้ลงไปครับ แก้ตัวครับอภิญญาโอ้โห
มหานครบอลมาอยู่ในมือของสศิพรจ่ายมาและ
ข้ามวางเองเลยไหมครับ หาเพื่อนครับไม่วางเองครับแล้วก็ยิงระยะกลางลงไป
มหานครบอกไม่ครับผมเล่นตามครับเตะชูเลยครับ
วางไป แล้วจะบอกตอนนี้ยิงครับแล้วก็ลงไป
สอยฟ้านะคะหาช่องว่างนะคะจ่ายมาให้ธิดาพรเตะ มาให้ธิดาพรเตะ เพื่อจากมหานคร และชุดไปค่ะไม่ได้มาสร้อยฟ้าสร้อยฟ้าเข้าไปวางแล้วเทคลูกนี้ไปค่ะอีกหนึ่ง